สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันค่ะ ด้วยการนะคะปลูกผักสวนครัวที่ง่ายที่สุดนะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะมีประสบการณ์นะคะ ในการปลูกแบบนี้มาแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยอยู่ประถม นั่นก็คือการเพาะถั่วงอกค่ะ ซึ่งมันง่ายมากๆเลยนะคะ เหตุก็มาจากว่า ทางเราเนี่ยได้ซื้อผัดไทยมานะคะ แต่ว่าไม่มีผักที่จะกินกับผัดไทยเลย แต่ว่าเรามีนะคะเมล็ดถั่วเขียวที่ซื้อไว้อยู่แล้วใส่ถุงไว้อยู่แล้วเนี่ย ก็เลยอ๋อเดี๋ยวเรามาเพาะถั่วงอกกันดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้น เรียกว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยสามารถสั่งซื้อได้นะคะใส่ถุงทั่วไปก็คือถั่วเขียวนั่นเองค่ะ แล้วที่สำคัญคือต้องมีการเตรียมตัวสัก1คืนก่อนนะคะ เอาถั่วเขียวนั้นค่ะมาแช่น้ำนะคะ ทิ้งไว้1คืนด้วยกันนะคะ เพื่อให้เปลือกเขาเนี่ยแตกออกมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำการเพาะกันเลยค่ะ
วิธีการเริ่มต้นนะคะก็คือเอานะคะน้องถั่วเขียวค่ะ ก็ที่ซื้อตามถุงทั่วไปนะคะ มาแช่น้ำนะคะ ประมาณ1คืนค่ะ ให้เปลือกเขาแตก อันนี้คือเปลือกเขาก็เริ่มแตกแล้วนะ ได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะ มาทำการปลูกเพาะน้องถั่วงอกกันค่ะ ใช้ได้แล้ว ด้วยการเอากระดาษทิชชู่นะคะ ที่ชุ่มน้ำนะคะ วางรองพื้นไว้ก่อน ที่1แล้วก็เอาถั่วลงค่ะ หลังจากนั้นก็เอาเมล็ดนะคะ ถั่วเขียวค่ะ โรยค่ะ ลงไปแบบนี้ ไม่ต้องชิดกันมากนะคะ เดี๋ยวมันจะถี่เกินไปค่ะ ให้ห่างๆกันนิดนึง เดี๋ยวน้องถั่วงอกโผล่ขึ้นมาแล้วจะแบบ อันนี้เกินไป โดยแบบนี้นะคะ ชั้นที่1เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันชั้นที่2นะคะ ก็เอากระดาษทิชชู่เหมือนเดิมค่ะ ชุบน้ำแล้วก็วางนะคะ วางทับบนเมล็ดที่เราโรยไว้เรียบร้อยเลย อันนี้คือที่ ได้ไปศึกษามานะคะ ซึ่ง หนึ่งชั้น วางทับไปเลย จริงๆจะทำแค่นี้ก็ได้นะคะ แต่เห็นเขาบอกว่าให้ทำอีกชั้นก็ได้ เดี๋ยวเราจะลองทำอีกชั้นหนึ่ง นี่ค่อยสวย เสร็จแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำนะคะ ปิดทับข้างบนอีกทีหนึ่ง
อย่างที่บอกนะคะ การเพาะถั่วงอกในสไตล์ของจุ้มจิ้มนะคะ เราก็เลือกแบบที่ง่ายที่สุดก็คือแบบไม่ต้องรดน้ำนะคะ ก็คือทำให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วไม่ต้องมารดน้ำเช้าเย็น ซึ่งบางทีบางสูตรก็จะมีแบบที่ต้องมารดน้ำเช้ารดน้ำเย็น ก็ขี้เกียจแล้วค่ะ ก็เลยทำทีเดียว 3 วันแกะกินเลย ก็ถ้าใครขี้เกียจ <laughs> แล้วก็อยากทำตามจุ้มจิ้มก็สามารถทำได้อย่างนี้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยที่สำคัญก็คือประหยัดด้วยนะ เม็ดถั่วเขียวไม่แพงเลย ออกมาเป็นถั่วงอก โอ้โห บานเบอะทำได้เยอะกินได้หลายวันเลยละค่ะ ยังไงก็ลองไปทำดูนะคะ